ครับได้งานกับคลองหนึ่งแล้ว แต่ลูกค้าบอกว่า เร่งมารับให้หน่อยนะครับ เร่งยังไงก่อน อยู่สองกิโลไปรับยี่สิบนาที อืมจะไปยังไงให้ไวลูกค้าบอก มาให้ไวเลยนะครับ ขอ ไวๆมา ขอเร่งให้หน่อยเร่งยังไงก่อน รถติดอยู่นี่โอ้จะเร่งยังไงก่อนครับ โอ้โหอยากอยากรับให้ไวอยากเก็บเงินลูกค้าอยากได้ให้ไวแหละ โอ้โห ลูกค้าไม่ไม่ต้องเร่งหรอกผมเร่งได้ผมก็ ไปได้เท่านี้แหละ วิ่งได้เท่านี้ เข้าใจกันหน่อยนะครับรอแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะ
พี่ตอนนี้ผมอยู่มาถึงแล้วอ่ะอยู่ข้างล่างร้านของพี่อยู่ตรงไหนครับ
พี่ พี่ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาชั้นสามได้เลยค่ะตามโน้ตนะคะ
ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสาม ไออยู่อยู่ในตึกใช่ไหมอยู่ข้างข้าง
ตรง ใช่ค่ะอยู่ในตึกโครงการทากะทาวน์ค่ะขึ้นลิฟต์ตรงกลางตึกขึ้นมาชั้นสามนะคะ
ไม่ใช่อยู่ข้างหน้าใช่ไหม โอ
อยู่ชั้นสามค่ะ
โอเคครับ ลองไปรับของให้ลูกค้าชั้นสามต้องเดินขึ้นไปชั้นสามอีก ไป รับของ ลูกค้ากันเป็นดอกไม้อืมแจ๋ว อันนี้ครับมารับของลูกค้าเรียบร้อยเป็นดอกไม้ไปส่งของกัน ไปกลับบ้านส่งดอกไม้ดีกว่าวันนี้เบาๆขอเบาๆกลับบ้านขอ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับพี่ผมเอาดอกไม้มาส่งอะครับ
ฮัลโหล อ๋อเอาเข้าไปข้างในตึกเอ่อ F แล้วก็วางไว้ตรงห้องส่งอาหารเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาค่ะพอดีว่าเรียนอยู่
อ๋อ วางอยู่ตรงเอาตอนนี้ผมอยู่หน้าตึก F แล้ว <laughs> มันมันที่วางของอยู่ตรงไหน
อ๋อ มันอยู่ตรงเอ่อห้องอาหารห้องส่งอาหารค่ะมันจะใกล้ๆกับตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์อะค่ะพี่ก็จะเห็นเป็นแบบว่าแบบมีประตูเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้อะค่ะ
มันมันเข้าทางทางไหนเนี่ยเพราะว่าผมอยู่ทะ
มันมันวาง คือมันไม่ต้องเข้าไปได้ค่ะคือมันเดินอ้อมอ้อมตรงเอ่อผ่านห้องซักผ้าแล้วก็วางไว้ตรงนั้นได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมไปดูให้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมโทรหาพี่ที่ก็ได้
โอเคค่ะ
อันนี้ครับเขาส่งดอกไม้ให้เขาบอกเอามาวางให้ตรงนี้ โอเคครับ นี่ เสร็จสิ้นแล้ว นี่ก็ส่งของลูกค้าเสร็จแล้วไป เดี๋ยวไปเอางานตู้เย็นพี่โบ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับพี่ไอ้ที่วางกับข้าวใช่ไหมที่เขาเอากับข้าวไปส่งใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะวางไว้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปหยิบตอนที่เลิกเรียนเสร็จค่ะตอนนี้พอดีว่ามีเรียนอยู่
อ๋อ เออมันมันร้อนอ่ะผมกลัวดอกไม้มัน อันนี้ช้ำไหม ตรงนั้นอ่ะมัน
คืออันนี้ <laughs> อันนี้ไปไม่ได้จริงๆค่ะตอนนี้วางไว้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบเอาเองค่ะ
ไม่ก็ถ้ามีเพื่อนบอกเพื่อนเอาไปไว้ห้องก็ได้กลัวมันเฉาไงผม <laughs> เพราะมันเป็นดอกไม้เพราะว่าผมเปิดไอ้ขับรถมาเปิดแอร์มาให้เพราะว่าตอนเอาไว้ในในห้องนั้นอะกลัวมันร้อนไง ที่เขาวางกับข้าว
อ๋อ
ไหม
อันนี้คือมันไม่มีกล่องเก็บไว้เหรอคะหรือคือมันคือดอกไม้เลย
ไม่มีเขา ใช่เขาเขาเปยเปยดอกมาพี่
งั้น อ๋อโอเคอันนี้คือหนูไม่ได้สั่งแฟนเป็นคนสั่งให้อันนี้หนูไม่รู้เอ่อไม่เป็นไรค่ะวางไว้เลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวบอกให้คนไปหยิบเอา
เอ้ย ใช่ใช่ถ้าถ้าใครถ้ามีเพื่อนอยู่ก็บอกให้ รีบเก็บไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันมันร้อน ที่วางกับข้าวอ่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ว่านั่นแหละค่ะเดี๋ยวพี่วางไว้ในห้อง วางไว้เลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้คนไปเก็บ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เรียบร้อยส่งของเสร็จเดี๋ยวไป